สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับรายการ PCN นะครับ ก็จะมาพา เป็นแย่เรียนกันนะครับแต่ทำไม ผมชื่อเบนนะครับวันนี้ผมจะมาแก้เรียกกับนี่กันเลยเม็ดเหี้ยไม่รู้นะครับ จะใส่ไปน้ำที่เรียกชอบกินมากๆนะครับใส่กันเลย ผงใส่เข้าไปจริงๆมันเป็นยาถ่ายนะครับเนี่ย ไม่ใช่หรอกยาตึงยาตัวแข็ง อร่อย เฮ้ยอึดเหี้ยอะไรวะเนี่ยอะไรตรงวะ เป็นเหี้ยอะไรวะเรียก ไม่รู้เหมือนกันดิ เหยียดก่อน ไอเรียกสัตว์มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยก็มันอัดนี่ อร่อย ของมึงขึ้นเปล่า มันไม่ได้ขึ้นหรอกจริงๆ จริงหรอไม่เชื่อมึงหรอกสัตว์มึงไม่จริงก็ไม่ต้องเชื่อดิ มันเป็นอะไรวะ เอเลียสมันเจ็บมากมึงจะถ่ายคลิปดิ สัตว์ว่าจะถ่ายสัตว์ เอเลียสแต่มึงก็เป็นเหี้ย เอาละ โจโจ มันตรงเลยสัตว์ไหนบอกว่าไม่ขึ้น ไม่อยากให้คนรู้นี่สัตว์ ไอ้เหี้ยต้องค่อยๆไป เจ็บ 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 เฮ้ยสัตว์ ก็มันเขาเลยไงเพราะมันตั้ง ทำไมวะ ขอโทษนะ มึงออกไปยืดสายหน้ารถดิ จริงไปเลย ไม่อยากไปถ้าเขาเห็นหรอก เขาไม่เห็นหรอกก็ได้ อุ๊ยเจ็บ เจ็บเจ็บเอง โอ้ยโอ้ย กางเกงในเลือดออกด้วย โอ้ยโอ้ยไหวแล้วเจ็บไปบ้านเถอะเบน เบนกลับบ้าน เบนกลับบ้าน เบนมึงจะถ่ายคลิปดิ ไม่ได้ถ่าย แค่นั้นแหละ มันตึงมึงจะถ่ายดิ แอบดู มึงจะถ่ายคลิปถ้ามึงจะดูได้แต่มึงจะถ่ายคลิป ก็กูอยากถ่าย ตอนนี้เอเลียสทำเหี้ยอะไรไม่รู้ ตัดแป๊บ เฮ้ย จะไปไหนวะ มึงจะตามมาทำไมเฮ้ยมึงหยุดดื่มน้ำแล้วได้แล้วมันมีแวกาอยู่สัตว์ทำให้รอมึงตรงนะเว้ย สัตว์ กูคิดว่ามึงไม่ได้แกล้งกู นะครับอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe เป็นใจให้ผมด้วยอย่าลืมติดตาม channel ละบาย